สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเรานะคะจะมานำเสนอหัวข้อนโยบายยุทธศาสตร์แผนงานโครงการสำคัญด้านการศึกษาและการจัดการศึกษาพัฒนาที่ยั่งยืนค่ะ ข้อหนึ่งนะคะพระบรมราโชบายค่ะมีสองรัชกาลที่เก้านะคะคือปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะรัชกาลที่สิบนะคะมีทัศนคติที่ดีมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงเข้มแข็งมีงานทำเป็นพลเมืองดีค่ะ
สองนะครับนโยบายด้านการศึกษารัฐบาล กระทรวง ลดภาระนักเรียนผู้ปกครองลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษา รัฐบาล การจัดสรรสวัสดิการส่งเสริมการเกิด เด็กไทยทุกคนจะต้องเข้าศูนย์ดูแลส่งเสริมการปลด การปลดล็อกศักยภาพพัฒนาการศึกษาที่ยืดหยุ่นต่อไปข้อที่สามนะครับยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปี ด้านการศึกษาครับ หนึ่ง มั่นคงสอง มั่งคั่งสามยั่งยืนครับ
ต่อไปนะครับข้อที่สี่ก็คือแผนงานโครงการสำคัญด้านการศึกษา หนึ่ง โครงการเด็กเรียนฟรี สิบห้า ปี สอง โครงการสนับสนุนการเข้าถึงการศึกษา ห้า เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน เอส ดี จี เอส ที่เกี่ยวกับการศึกษาการไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
หก การ จัดการศึกษาเพื่อพัฒนาที่ยั่งยืน หนึ่ง ด้านสิ่งแวดล้อม สอง ด้านเศรษฐกิจ สาม ด้านสังคมและวัฒนธรรม เจ็ด การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาท้องถิ่น หนึ่ง เพื่อพัฒนาท้องถิ่น สอง เพื่อสร้างความเจริญอย่างยั่งยืนค่ะ กลุ่มของ
กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ